สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วครับผม 420 เทรดเพื่อชีวิตครับผมเดี๋ยววันนี้มาเทรดกันสักหน่อยครับ เหลือเศษอยู่2เหรียญครับผม คนทุนน้อยอย่างนี้ครับผม วันนี้เราจะมาปั้นจากทุนน้อย ไปมากนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูว่า2เหรียญเราจะไปถึงฝั่งฝันได้แค่ไหนครับผม เดี๋ยววันนี้มารอรับชมกันนะครับ ไม้นี้ยังไงถ้าขึ้นไป reject จะกดนะครับผมแนวนี้เป็นแนวโดจินำทาง อ๋อซัดแล้ว เป็นแนวโดจินำทางลงนะครับผม โดจิตัวนี้ครับผมนี่ ตัวนี้แล้ว ลงมาครับส่งกราฟลงแท่งแดงแข็งแรงครับผมบอกว่ามีแรงขายอยู่มาก และชุดเขียวแข็งแรงเนี่ยขึ้นไปอีกทีนะครับผม ขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแนวปิดเป็นเขียวเล็ก แล้วก็แดงปิดเป็นแท่งแดงโอ้โหแบบแดงใหญ่มากครับผมนี่สองแท่งนี้ผมบอกว่ายังมีแรงขายอยู่ แท่งนี้ขึ้นมาปิดเหนือปิดใต้แนว แล้วแท่งต่อไปขึ้นไป reject ก็กดเข้าไปเรียบร้อยครับผม all in ไปเลยไม้นี้ 2.56 จะรอดเลยไหม รอดหรือร่วง เหลือศูนย์แล้ว ศูนย์แล้วเป็นไง โอ้หวาดเสียวเหลือเกิน ยังรอดอยู่นะครับผมแม่ เกือบไปแล้ว อันนี้มันมี4เหรียญแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆปั้นไว้ครับผมค่อยๆเดินครับทุนน้อยค่อยเดิน เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ มาต่อที่ไม้ที่2เลยครับผมเมื่อกี้มาจาก2เหรียญ ตอนนี้เราเป็น4เหรียญแล้วเป็นสัญญาณที่ดีครับค่อยๆเดินครับผม ไม้นี้ 2.5 เบาๆครับ แนวที่ตีไว้แนวนี้ก็โดจินำทางลงครับผมเหมือนเดิมเลยเหมือนแนวเมื่อกี้เลย reject ขึ้นมาแตะเส้นแล้ว reject ไหม reject นิดนึงครับกด จัดไป1จื้อ นี้ก็มีรับเก่าอยู่นี้ครับผม แดงลงมาโอ้โหแบบเทแข็งแรงมากคือแนวนี้คือแนวสำคัญมากครับผมเนี่ยแท่งแดงเทลงมาแข็งแรง กราฟส่งขึ้นไปอย่างแข็งแรงเหมือนกันครับ แล้วก็กลับมาแหมเกิดการลังเลตรงนี้เขาเรียกโดจินทางครับผมโดจินทางก็คือกราฟเกิดการลังเลแล้วก็เลือกทางแบบแดงแข็งแรงแบบชัดเจนนะครับผม แล้วกราฟขึ้นมานี่ แท่งแรกไม่ผ่านแนวแท่งที่2ทิ้งไส้นำร่องไว้ให้เราแท่งที่3มี rejection ก็เข้าไปครับผม ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินไป6เหรียญแล้ว เดี๋ยวไปชมไม้ต่อไปครับผม มาถึงไม้นี้เป็นการใช้ pattern เข้ามาช่วยนิดหน่อยครับผม ก็คือเรียก harmonic pattern แล้วก็บวกเวลาไปหน่อยครับผมเส้นนี้ ไม้นี้ก็ กดไปแล้วยัง <laughs> ใจเย็น รอราคาครับผมรอใกล้ๆเส้นกริดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับแข็งแรงครับผมจัดไปแล้ว1จึก3เหรียญครับ ตรงนี้เป็นโซนแนวรับผมกราฟลงมาเด้งลงมาแล้วก็เด้งนี่ก็ลงมาแล้วก็เด้งขึ้นไปแข็งแรงยาวแล้ววันนี้ อันเนี้ยเป็น pattern ที่ผมไปเรียนมาจากIQ Predator นะครับผมหรืออาจารย์ท็อป30วินั่นเอง ก็ ใช้ได้ดีครับผมนานๆทีจะใช้บ้าง เขาเรียก Harmonic Pattern นะผมอันนี้เป็นรูปตัว M ครับ M พับขา ก็คือเนี่ยมองให้เป็นรูปตัว M ครับผมนี่จึ๊กจึ๊กเนี่ยไหล่ M มันจะเท่ากันนะผมแล้วก็ ขา M จะเทลงมาแข็งแรงตรงนี้ เราก็รอดักสวนครับผมแล้วต้องหาแนวรับแนวต้านนะครับผมยังอยู่ในพื้นฐานแนวรับแนวต้านอยู่ครับแต่มีการเผื่อเวลาไปประมาณ3นาทีครับ อ๋อไม้นี้รอนานเลย เดี๋ยวกอให้ครับผมไม้นี้หวาดเสียวเล็กน้อย มันไม่ขึ้นแม้นาทีครับผม โอ้ไปดูคู่อื่นก็ไม่มีสมาธิดูยังไงก็ต้องกลับมาดูคู่นี้ครับ จะลองเปลี่ยนคู่ไปวิเคราะห์อื่นก็ ไม่มีสมาธิวิเคราะห์แล้ว <laughs> ใจมันจดจ่อแบบเอ้นี่นานเหลือเกินครับผมนานๆทีเทรดเผื่อเวลาครับ ก็ลุ้นกันนิดหน่อยครับแท่งนี้จะขึ้นไปปิดเขียวได้ไหม โอ้ขึ้นอย่างนี้สบายใจแล้วผมเนี่ยนี่เขาเรียก pattern M พับขาผม ก็ลองไป search หาดูเลยครับผม Harmonic Pattern หรือพวก Chart Pattern อะไรนะครับผม ใช้การได้ดีครับผมรูปแบบกลับตัวที่ดีครับ หมายนี้มูลค่า3เหรียญ ไปแล้วโอเค อ้าวโอ้เหลือตั้ง20วิ <laughs> คงไม่โดนตบหรอกมั้ง ไปไวๆแล้วผมมานี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จาก2มา8แล้วผมค่อยๆเดินไปเหมือนเดิมครับผม เต่าน้อยค่อยๆคลาน มาลุยกันต่อที่ไม้ที่เท่าไหร่ของเราเนี่ยไม้ที่3ไม้ที่4อันนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมกราฟนี้ เป็นเทรนขาขึ้น ชัดเจน บวกกับรูปแบบ Good Morning Star จะเปลี่ยนจำนวนเงินไม่เปลี่ยนดีกว่าจัดไปเลยครับผม ก็อาศัยแรงตามเทรนกับ Price Action ครับผมวันนี้Morning Star เป็น Price Action ที่ใช้ได้ดีมากๆเลยครับผม แล้วก็ เป็น Price Action ที่ผมชอบใช้นอกจาก Rejection เลยครับผม ลองจาก Rejection ก็ได้อาศัย Price Action พวกนี้ครับ ก็คือเทรนเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนครับผมนี่ถ้าตีเส้น trend line ไปได้อย่างนี้ Swing high swing low ค่อยๆสูงขึ้นฐานยกขึ้น อะไรฐานบนก็ยกฐานล่างก็ยกครับผม นี้แล้วก็ แดงลงมาแข็งแรงตรงนี้มีแนวรับแล้วผมแต่ผมไม่ได้ตีครับนี่เป็นยอดแนวนี้ผมกะด้วยสายตาเอาเป็นยอดนี้ครับนี่ กราฟลงมาอ่อนแรงแล้วขึ้นไปเขียวแข็งแรงปุ๊บแท่งนี้กดได้ทันทีครับผม Morning Star เป็น Price Action ที่ดีครับ และกราฟก็พอมีระยะให้วิ่งก็จบเป็นเขียวได้สบายครับผมไม้นี้ ไม่มีปัญหาอ๋อ2 มา 10แล้วไปลุยกันต่อครับ มาลุยกันต่อที่รอบดึกครับผมขณะนี้ ต่อจาก10เหรียญที่แล้วเวลา 19:41 ครับ ทุ่ม 41นั่นเองมาลุยกันต่อ เปิดมาก็เจอแนวโดจินำทางสวยๆครับผม เดี๋ยวรอย่อลงมา reject สักหน่อย แหมอันนี้ค่อนข้างห่างแนวแล้วไส้ยาวครับผมค่อนข้างเสี่ยง เดี๋ยวรอราคานิดนึง reject เบาๆครับ กดจึกยักษ์ไปติดข้างบนอีกแล้วใส่ มี gap กระโดดในแท่ง5วิครับปกติอย่างนี้ราคาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่อนข้างจะหวาดเสียวครับ โอ้โห ลุ้นตัวโก่งครับผมอธิบายนิดหน่อย อีกนิดนึงครับ <laughs> อันนี้เป็นโดจินำทางโดจิอีกแล้วโดจินำทางคือแท่งโดจิลังเลครับผมแล้วส่งกราฟขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับแข็งแรงเหมือนเดิมเลยแนวนี้ที่ผมชอบเล่นครับ มันส่งขึ้นไปแข็งแรงแต่แท่งนี้ก็ยืนยันแนวแท่งนี้ก็แค่รอ reject ครับผม ถ้าง่ายๆผมมีแค่นี้ครับ นี้เตรียมซ้ำผมมา ชนะไหมโอ้โหชนะแบบเสียวๆมานี้เตรียมซ้ำรอ reject ครับผม มันไม่ย่อลงมา reject ให้เราเลยครับแม่ เสียดายครับผมมานี้ ขึ้นไปปิดเขียว13เหรียญแล้วครับแม่จาก2เหรียญค่อยๆเดินมาเป็นเต่าน้อย จะไปต่อไหมแม่ถ้าแท่งนี้ไม่ได้รอแท่งหน้าครับนะครับมันเพิ่งลงมาให้นะครับแดงแปรด แม่ดูคู่อื่นรอก่อนครับ อันนี้ เดี๋ยวรอเข้าแท่งถัดไปครับผมรอต่อเนื่องเลย ถ้ามันอ่อนแรงให้เรา จัดได้เลยครับผมแท่งถัดไป เริ่มมีการอ่อนแรงผมแนวนี้มีแรงครับผมมีแรงมากเลยแนวนี้ 3.32 เอาเศษมาเล่นครับผม เพื่อตอนเสียจะได้หัวไม่ร้อน <laughs> รอย่อลงมา reject ครับมานี้ เป็นไง เจ็กไหม ลงมาแล้ว ถึงเส้นไหมถึงเส้นแล้วครับ จึ๊ก reject อ๋อ แม่ราคาได้ไม่ดีไปหน่อยเดี๋ยว รอซ้ำนี้ต้องรอซ้ำครับผม ลงมาอีกลงมานั่นแหละ จัดไปอีกหนึ่งจึ๊ก มั่นใจเบิ้ลเลยครับ แนวนี้เป็นแนวที่ค่อนข้างจะมั่นใจครับผมว่าโดจีนำทางแบบนี้ใช้บ่อยครับ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม อย่ามั่นใจเกินไป ผมถึงยังไม่กล้าเทหมดครับแม่ ปกติอออินไปแล้ว <laughs> อ๋อนะน่าจะปิดเขียวได้สบายครับแท่งนี้ครับตามรูปแบบโดจีนำทางก็ pattern basic rejection basic ส่วนเทนครับ ส่วนเทนย่อยแต่ตามเทนหลักครับผมรูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ก็โอ้จาก2เหรียญเรามาได้18เหรียญแล้วครับ ทีนี้ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ขนาดนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม อีกไม่นานครับ ตอนที่ไม้สุดท้ายของเราผมมา ไม้นี้ลืมกดบันทึกครับผมแนวนี้ก็ แนวเดิมๆผมโดจินำทางลงอีกแล้ว ส่งกราฟลงแข็งแรงอีกแล้วเห็นไหมครับนี่โดจิตัวนี้ส่งกราฟลงแข็งแรงแท่งเขียวใหญ่ยืนยันไม่ผ่านลงแดงแรงอีกไม่บอกว่าตรงนี้มีแรงขายผมและกราฟ เนี่ยสีเขียว breakout ขึ้นมาครับผมตรงนี้ยืนยันแนวให้เราแล้วแท่งต่อมามี rejection ผมก็เลยกดครับผมนี่มี rejection ที่ปลายไส้เลยได้ราคาดีด้วย 1.5 เหรียญแล้วก็ นะครับ กำไรเยอะแล้วเราก็ค่อยปั้นต่อไปครับผมเดินไม้น้อยๆไม่ใช่กำไรเยอะทบเอาทบเอาครับ ไม้นี้ก็ win สวยงามครับ ตามรูปแบบ pattern basic ตามเทรนครับผม basic rejection โอเคครับ ไม้สุดท้ายนี่ก็สวยงามผมวันนี้ จาก2เหรียญกว่าๆไป 19.67 แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมากๆเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจน้อยๆนี้ด้วยนะครับผม 420 เทรดเพื่อชีวิตแล้วผมจะลงคลิปดีๆให้อีกนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ